สวัสดีค่ะทุกๆท่านคะยินดีต้อนรับเข้าสู่คนแชร์ข่าวพารวย ฝากกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่ง กดกระดิ่งแล้วอย่าลืมกดตัวข้างบนตัวที่สามนะคะ ตัวนั้นล่ะค่ะจะทำให้คุณไม่พลาดทุกคลิปของคนแชร์ข่าวพารวยนั่นเองนะคะ และแน่นอนเราต้องเตือนกันก่อนเสมอว่าการที่เราดูดวงเราเชื่อเรื่องดวง ขอให้ดูและเชื่อแบบมีสติอย่าได้งมงายนะคะ ดูดวงเพื่ออยู่เหนือดวง อย่าดูดวงเพื่อเดินตามดวงค่ะ และนี่เป็นดวงรวมโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังคลิปนะคะ ค่ะขออนุญาตแจ้งสำหรับท่านที่เกิดในราศีสิงห์นะคะ ก็คือท่านที่เกิดตั้งแต่วันที่ สิบหก สิงหาคม ถึงวันที่ สิบหก กันยายนค่ะ คลิปนี้นะคะสามารถดูได้ทั้งลัคนาและราศีเกิด ชาวราศีสิงห์เรามาฟังกันเลยนะคะว่าในช่วงวันที่ สิบหก ถึง สามสิบเอ็ด กรกฎาคม หกสี่ นี้ ก่อนวันที่ สิบหก สามวันหลังวันที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคมสามวันถือว่าอยู่ในเกณฑ์เดียวกันนะคะ นี่จะบอกให้เป็นเคล็ดลับนะ ดวงชะตาของคุณจะเป็นยังไงกันบ้างในช่วงระยะเวลานี้ การเงินโชคลาภนะคะ รวมไปถึงการงานด้วย และที่สำคัญจะบอกเรื่องของสุขภาพให้ด้วย จะบอกให้ทุกเรื่องเอาแบบนี้ดีกว่านะคะ และหากมีเรื่องที่ต้องระมัดระวัง ก็จะแจ้งให้ทราบด้วยเช่นเดียวกัน เพื่อที่ว่าคุณนั้นจะเข้ามาฟังแล้ว จะได้ระมัดระวังตัวนั่นเองนะคะ เรามาเริ่มที่การงานกันก่อนเลยนะคะ ชาวราศีสิงห์ในช่วงระยะเวลานี้นะคะ บางอาชีพจะเริ่มฟื้นตัวดี สวนกระแสคนอื่นเลยทีเดียวค่ะ งานที่คุณทำ งานที่คุณทำนะคะ จะทำให้คนรู้จักคุณเพิ่มมากขึ้น โดยเฉพาะใครที่ทำฟรีแลนซ์ ทำอาชีพอิสระขับวินแท็กซี่เซอร์วิสบริการต่างๆนะคะ ยกตัวอย่างให้ฟังนะงานเหล่านี้จะมีคนเข้ามาใช้บริการคุณมากกว่าแต่ก่อนนะคะ ในช่วงระยะเวลานี้ ฉะนั้นอย่าเพิ่งท้ออย่าเหนื่อยค่ะ ในช่วงนี้ให้อดทนทำงานไปก่อนนะคะ งานที่คุณทำจะก่อเกิดเป็นผลงานสร้างชื่อ สำหรับบางท่านที่ทำงาน ประจำนั่นเองนะคะ ซึ่งเกิดจากตัวคุณเองนั้นโดน เกิดจากตัวคุณเองนั้นนะคะ พัฒนาตัวเองค่ะ จะเอาชนะใจบางคนนั่นเองนะคะ เรียกได้ว่าโดนกดดันมา จนทำให้คุณนั้นมุ่งมานะจนสำเร็จในช่วงระยะเวลานี้นะคะ เรียกได้ว่างานที่ทำจะมาสำเร็จในช่วงนี้ ใครที่ตกงานอยู่กำลังอยู่ในช่วงวิ่งเต้นหางานทำใช่ไหมคะ ขอแนะนำนะคะ ให้คนติดต่อคนเก่าๆที่คุณเคยทำงานร่วมกันมา เคยช่วยเหลือกันมา เคยให้งานพิเศษทำอาจจะเป็นเพื่อนเก่าลูกน้องเก่าๆคนใกล้ชิด หัวหน้างานเก่าๆแม้แต่ผู้หลักผู้ใหญ่ที่คุณเคารพนับถือนะคะ บุคคลเหล่านี้จะช่วยให้จะช่วยคุณได้ไม่มากก็น้อยค่ะ เพราะว่าหนึ่งที่ผ่านมาสิ่งที่คุณเคยให้เขาไว้ก็คือความจริงใจและเคยฝากฝีมือการทำงานให้เขาเห็นว่าคุณนั้นฝีมือดี ความรับผิดชอบสูงนะคะ จึงส่งผลให้เขาพร้อมที่จะช่วยเหลือหากคุณติดต่อไปนั่นเองค่ะ ชาวราศีสิงห์อยากให้คุณคิดให้น้อยลงบ้างนะคะ ในช่วงระยะเวลานี้อย่าฟุ้งซ่านให้มาก เพราะว่าช่วงนี้ด้วยเหตุการณ์ต่างๆที่คุณเจอก็เข้าใจนะคะ กลับกลายเป็นว่าคุณนั้นกังวลไปทั่ว คิดจนสมองแทบไม่ได้พักผ่อนเลยนะคะ ให้คุณลองตั้งสติคิดทีละเรื่อง อย่าคิดทีละหลายๆเรื่อง แก้ทีละเรื่องนะคะ มันจะง่ายขึ้นช่วงนี้ชาวราศีสิงห์บางท่านมีดวงจะได้ทำอะไรใหม่ๆด้วยนะคะ ในช่วงระยะเวลานี้ บางท่านก็กำลังปรับเปลี่ยนวิธีการทำงาน ปรับเปลี่ยนวิธีการหาเงินนะคะ บางท่านก็ทำนู่นทำนี่อยู่ เอ๊ะ ช่วงนี้ต้องโปรโมทตรงนี้ ช่วงนี้ต้องทำการขายลักษณะนี้สมมุตินะคะ แต่หากคุณเกิด เอ่อ เกิดการติดขัดในงานในช่วงระยะเวลานี้นะคะ หากคุณเอ่ยปากขอความช่วยเหลือก็จะสำเร็จนะคะ อย่าลืมนะหากไม่ไหวขอความช่วยเหลือจะสำเร็จ เพราะว่าคุณมีดวงคนช่วยเหลืออุปถัมภ์ในช่วงระยะเวลานี้นั่นเองนะคะ บางอาชีพในช่วงระยะเวลานี้อย่างที่บอก หากคุณยอมปรับเปลี่ยนคุณจะดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัดเจนเลยทีเดียวค่ะ โดยเฉพาะใครที่ทำมาค้าขาย หรืองานบริการต่างๆ วางแผนดีๆ คุณจะมี คุณจะได้ลูกค้าเกินความคาดหมายเลยทีเดียวนะคะ เรียกได้ว่าลูกค้าจะมาเหนือ ความคาดหมายที่คุณตั้งเป้าเอาไว้ด้วยซ้ำการงานโดยรวมนะคะ ทั้งงานประจำและอาชีพส่วนตัว เหนื่อยมากๆ ปาดเหงื่อแล้วปาดเหงื่ออีกนะคะ กว่าจะพ้นในช่วงระยะเวลานี้ แต่ข้อดีก็คือว่ามันคุ้มค่าเหนื่อยนั่นเองนะคะ เรียกได้ว่าเหนื่อยแต่คุ้มค่าอย่างแน่นอนไม่เหนื่อยเปล่า ที่ผ่านมาเหนื่อยแต่ไม่คุ้มค่า ช่วงนี้ยิ่งปาดเหงื่อยิ่งได้เงิน ยิ่งได้งานนั่นเองนะคะ ยิ่งพลิกแพลงยิ่งปรับปรุงการทำงาน ปรับเปลี่ยนการทำงาน คุณยิ่งยิ่งจะเป็นการดีต่อตัวคุณค่ะ มาที่เรื่องการเงินของคุณกันบ้างนะคะ ชาวราศีสิงห์หลายๆท่านเลยทีเดียวมีไม่น้อยเลยแหละ ที่ตอนนี้เริ่มเครียดแล้วล่ะ กลัวเงินขาดมือบ้างละ กลัวมีไม่มีกินไม่มีใช้บ้างละ บอกให้ตรงนี้เลยนะคะว่าสิ่งที่สิ่งที่คุณกังวลอยู่อย่าเพิ่งวิตกกังวลล่วงหน้าจนเกินเหตุนะคะ ก็คือว่าคิดได้แต่ไม่ต้องกังวลจนโอยจนแทบอยู่ไม่ติดนะคะ เพราะว่าชาวราศีสิงห์นี่คุณจะแปลกอยู่อย่างนะคะ ดวงแข็ง การเงินหากคุณคิดว่าคุณจะไม่มีที่ไป ถึงที่สุดมักจะมีเงินเข้ามือมานะคะ ในช่วงระยะเวลานี้ชาวราศีสิงห์มีดวงที่จะได้เงินพิเศษแบบที่คาดไม่ถึง จะมีเหตุให้ได้เงินจากบางสิ่งบางอย่างนั่นเองนะคะ รายรับพิเศษมาจาก ช่วงระยะเวลานี้รายรับพิเศษมารายจ่ายในบ้านก็ไม่น้อยเลยทีเดียวนะคะ เรียกได้ว่ารายรับมารายจ่ายก็มากค่ะ มีดวงจะหมดเงินไปกับเรื่องราวภายในบ้าน ข้าวของพังเสียหายบ้างละ หรือคนในบ้านเจ็บป่วยตัวคุณเองก็ด้วยนะคะ และมีดวงจะหมดเงินไปกับรถไม่เรื่องใดก็เรื่องหนึ่งจริงๆนะคะ ตรงนี้ให้ระมัดระวังเช็คสภาพรถให้ดีๆ หากคุณขับรถก็อย่าใจร้อนนะคะ บางท่านนั่งฟังคงแอบคิดในใจไม่มีจ่ายหรอกหากคุณคิดว่าไม่มีจ่าย ไม่มีที่ไปเรื่องของการเงินคุณคิดผิดค่ะ เพราะเพราะว่าอะไรที่คุณคาดไม่ถึงคุณมักจะได้สัมผัสในช่วงระยะเวลานี้ หากคุณคิดว่าคุณจะต้องแย่ พอถึงเวลาจริงๆ คุณกลับรอดราวปาฏิหาริย์ถึงคุณจะกังวล แต่คุณยังสู้เกินร้อยด้วยซ้ำในช่วงนี้นะคะ ชาวราศีสิงห์ คุณจะหาเงินมาจนได้หมุนเงินเก่งนั่นเองค่ะ เหนื่อยมากกับการทำงานและการหาเงินแต่คุณจะไม่แย่ จากนี้ไปถึงจะไม่ร่ำรวยแต่ดีกว่าที่ผ่านมา ขอเพียงอย่างเดียวอย่าคิดมากจนเกินเหตุ อย่าคิดมากนะคะ คุณจะมีวิธีหางานและหาเงินมาจนได้ เชื่อเถอะค่ะว่ารับรองว่าคุณจะไม่มีคำว่าไม่มีที่ไปค่ะ ชาวราศีสิงห์ สิงห์ก็คือสิงห์ค่ะ เอาแบบนี้ดีกว่า คุณจะมีสิ่งดีๆเข้ามาอย่างแน่นอน ทั้งการงานและการเงินนะคะ มาที่เรื่องสุขภาพของคุณกันบ้าง ในช่วงระยะเวลานี้ให้ระมัดระวังภูมิแพ้ต่างๆนะคะ เป็นไข้โชคลาภ เออเป็นไข้ก่อนจะไปถึงโชคลาภลืมบอกนะคะ ในช่วงระยะเวลานี้คู่ครองของคุณจะช่วยเหลือคุณนะคะ ถึงแม้ว่าคู่ครองของคุณนั้นจะเป็นห่วงเกินเหตุหรือจะบ่นบ้าง เกิดจากตัวคุณเองไม่ค่อยจะพักผ่อน เกิดจากเขาเป็นห่วงคุณเขาอาจจะบ่นเข้าหูคุณบ้าง แต่อย่างน้อยๆเขายังห่วงใยคุณนะคะ เขาจะ เอ่อ เขาจะช่วยเหลือคุณทุกเรื่องในช่วงระยะเวลานี้ค่ะ เอาละเมื่อกี้พูดถึงเรื่องโชคลาภค้างเอาไว้นะคะ ในช่วงระยะเวลานี้โชคลาภมาจากบุพการีค่ะ หากอยากเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงก็ลองดูนะคะ อายุปีเกิด หรืออะไรที่เกี่ยวกับท่าน หากคุณจะได้โชคได้ลาภคุณก็จะได้จากตรงนี้นะคะ แต่ก็ต้องขอบอกเอาไว้ก่อนนะคะ ว่าคำว่าเสี่ยงเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงแล้วได้เงิน ได้โชคได้ลาภนั่นเองนะคะ บางท่านมีแต่ไม่มาก แต่บางท่านคำว่าโชคลาภก็จะได้มาในลักษณะมีคนช่วยเหลือ หรือมีโชคมีลาภด้านการงานได้ข่าวดีเกี่ยวกับงาน หรือแม้แต่คุณจะมีข่าวดีเกี่ยวกับการเงิน อ่า มีคนให้งานพิเศษทำนะ หรือมีคนติดต่อมาให้ทำงานพิเศษนะ นี่ก็ถือว่าเป็นโชคลาภนะคะ แต่ทั้งหมดทั้งมวลนี้เหนือสิ่งอื่นใด เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ชาวราศีสิงห์จะเป็นไปตามนี้นะคะ อีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ไม่ดีขึ้นแต่ก็ไม่แย่ลง อีก สิบเปอร์เซ็นต์ ไม่ดีขึ้นแถมจะแย่ลงนั่นเองนะคะ เอาใจช่วยให้คุณโชคดีมีความสุขค่ะ ชาวราศีสิงห์ คิดหวังสิ่งใดก็ขอให้สมปรารถนานะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้ากับคนแชร์ข่าวพารวย กราบขอบพระคุณทุกการติดตามค่ะหากคลิปนี้ผิดพลาดประการใดก็ต้องกราบขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะ หากมีข้อสงสัยอยากถามหรือว่ามีข้อติชมใดๆ ก็เม้นมาใต้คลิปได้เลยนะคะ หากพูดติดๆขัดๆบ้างบางจังหวะก็กราบขออภัยมาณที่นี้ด้วย เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ